เวลาเราจะเลือกซื้อเอาแบบเบสิกเลยครับอาจารย์ที่ไม่ต้องแยกค่ายกันแล้ว ถ้าซื้อสักเครื่องหนึ่งเนี่ยดูอะไรบ้างครับ
อันดับแรกที่สำคัญที่สุดนะครับสองอย่างขนาดกับน้ำหนักครับ
ฮะ
คุณทนแบกได้ไหมครับคุณเอสคนมักจะนึกว่าต้องดูที่ ซี พี ยู
อืม
แรม ก่อน อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่สำคัญมากที่เราเลือกใช้โน้ตบุ๊กแทนที่จะเป็น พี ซี เพราะ
เราต้องการ
mobility
พกพาเขาอ๋อ
เราต้องการพกพา ถ้าเราต้องพกพาบ่อยๆ ถ้าเราต้องพกพาบ่อยๆ ขนาดที่ไม่กระทัดรัด มันเมื่อยมันหนักนะครับ แต่ถ้าตัวเล็กมันก็อีกเรื่องหนึ่ง มีทริคนิดนึง บางทีเนี่ยเครื่องอาจจะไม่ใหญ่โตอะไรมาก แต่มันเป็นหนักที่ตัวอะแดปเตอร์ที่แปลงไฟเข้าตัวนี้
อ๋อ
ก็ต้องดูให้ครบด้วยนะครับ เพราะเวลาที่คุณแบกอะไรไปเนี่ย คุณแบกทั้งตัวเครื่องและอะแดปเตอร์ไปด้วย
อ่า
นะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับสองก็คือแบตมันอึดแค่ไหน
อื
ไม่งั้นชีวิตนะครับ
ม
กลายเป็นว่า นั่งปั๊บ ปลั๊กอยู่ไหน
อาจารย์ครับทีนี้เวลาเขาโฆษณากันเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้นะเปิดติดต่อกันได้สิบสองชั่วโมงเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันดูจากอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ยาก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน เหมือนกับคุณเอสซื้อรถยนต์ โอ้เขาบอกประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร แต่เขาขับที่ หกสิบ เก้าสิบ
อ่า
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเวลาใช้งานจริง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถเปิดติดต่อต่อเนื่องได้ยาวๆเป็นหลายๆชั่วโมงขนาดนั้นจริงๆ เพราะตัวที่กินไฟที่สุดก็คือจอ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดดูหนังปั๊บ
อืม
ถ้าให้จริงใจที่สุดนะครับ คือจะต้องไปดูว่า เปิดดูหนังเนี่ยได้ยาวสูงสุด สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าดูดูไปเออวุบดับ
ใช่ครับผม
เรียบร้อยอันนั้นคือโดนหลอกมาแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่พูดยาก
อ่า
เพราะว่าเวลาโฆษณาเขาก็เอาโฆษณาตัวเลขที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อ่า
แต่เวลาใช้งานจริงมันขึ้นอยู่กับลักษณะของเราด้วย และที่สำคัญสำหรับคนที่อาจจะท่องเที่ยวนะครับไปหลาย
โอ้
ๆ ที่ในโลก หรือสภาพภูมิอากาศแม้กระทั่งเมืองไทยเองก็มีปัญหานี้ ที่หนาวแบตหมดไวครับ คุณขึ้นไปดอย
ฮะ
คุณขึ้นไปที่หนาวๆ ยังไงแบตมันจะหมดไวกว่าปกติครับ มันเป็นเรื่องปกติของตัวแบตเตอรี่
เอาล่ะ ทำไมอะครับอาจารย์อันนี้ผมเพิ่งรู้ครั้งแรกในชีวิต
เป็นเรื่องของเคมีเคมีในแบตครับผม
เคมีเหรอะฮะ
ถ้าอุณหภูมิมันต่ำกว่า
อ๋อ
สิบ องศา ต่ำกว่าหลักหน่วยองศาอย่างนี้ มันก็จะคายประจุเร็วเกินไป ถ้าเราใช้แล้วมันร้อนมากๆ ร้อนมากๆ แล้วเราไม่ระบายความร้อนให้มันดี ตัวแบตเองจะเสื่อม ไม่ได้หมายความว่าพลังงานจะหมดไวนะครับ แต่หมายถึงว่ามันจะชาร์จแล้วใช้ได้ไม่นาน มันจะเสื่อมเพราะความร้อนจากการชาร์จ
อ๋อ
เย็นไปก็ไม่ได้
ร้อนไปก็ไม่ได้
ร้อนไปก็ไม่ดีเคยได้ยินไหมครับเรื่องแบตระเบิด พวก power bank ใช่ไหม เหมือนกันไหม
น่าจะระเบิดได้เหมือนกันเหรอครับ
อันนี้ไม่ได้ขู่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดคือ อะไรก็ตามที่เป็นแบตของเขาที่มีมาตรฐานของเขา คุณอย่าไปเปลี่ยน ให้มันคุณภาพลดลงหรือไม่มีมาตรฐาน
อืม
เพราะยังไงก็ตามไอ้ตัวนี้มันก็คือเคมีเดียวกันกับ power bank
อืม
เคมีเดียวกันกับมือถือนั่นเอง
อ๋ออ่ะถ้ามีใครมาบอกคุณว่าเฮ้ยโมแบตได้จากแปดชั่วโมงไปเลยอยู่ตลอดกาล
หยุดก่อนครับผม
<laughs> น่าจะตุ้มตาม
ใช่ครับ
<laughs> จริงๆแล้วอุณหภูมิที่แบตทั่วๆไปเขาชอบประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึงไม่เกิน สามสิบ กว่าๆองศาเซลเซียส
ก็คืออุณหภูมิที่คนอยู่สบาย
คือเหมือนคน คนอยู่สบายใช่ครับ
แบตก็สบายเหมือนกัน
แบตก็สบายเหมือนกันครับผมใช่
อ๋อ